มา Shadowing กันต่อนะครับ คุณอยู่กับ Notto Sensei ใน Japanese Podcast นะครับ ต่อกันที่บทที่ สิบห้า และบทที่ สิบหก ในหนังสือมินนะนะครับ ซาสึกุฮาจิเมมัส บทที่ สิบห้า สิบหก ยังใช้รูปเทะนะครับ รูปเทะพื้นฐานก็คือการเชื่อมนะครับ การเชื่อม ทีนี้ข้างหลังมันจะเป็นอะไร มันก็จะทำให้ความหมายเปลี่ยนไปนะครับ บทที่ สิบห้า เริ่มต้นที่ てもいいですかてもいいですかสำหรับ verb นะครับ ก็จะเป็นการขออนุญาต เพราะว่า いいですか ได้ไหม ดีไหม โอเคไหม นะครับ 使ってもいいですか使ってもいいですかใช้ได้ไหม นะครับ ペンを使ってもいいですかペンを使ってもいいですか repeat ได้เลยนะครับ อย่าลืม shadowing ครับ トイレを借りてもいいですかトイレを借りてもいいですかขออนุญาตคือใครทำเราทำใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นรูปしてくださいก็คือให้คนอื่นทำนะครับ ขอให้คนอื่นทำนะครับ เมื่อกี้トイレを借りてもいいですかขอยืมห้องน้ำหน่อยนะครับ อันนี้ใช้เหมือนภาษาไทยเลย ขอยืมเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับนะครับここに座ってもいいですかここに座ってもいいですかนั่งที่นี่ได้ไหม บอกแล้วนะครับ เข้าไปยืนเข้าไปนั่งนะครับ ใช้นี้นะครับ帰ってもいいですか帰ってもいいですかกลับได้ไหมนะครับเอどうぞเอどうぞเอいいですよเอいいですよどうぞอันนี้ได้นะครับすみませんちょっとすみませんちょっとอันนี้ก็ไม่ได้ อันที่ใช้บ่อยๆถ้าไปเที่ยว写真を撮ってもいいですか写真を撮ってもいいですかถ่ายรูปได้ไหมนะครับ ขอถ่ายรูปได้ไหมนะครับ แต่ถ้าอยากให้เขาถ่ายก็ต้องเป็น写真を撮ってくださいขอให้เขาถ่ายให้นะครับ ทีนี้มีได้ก็ต้องมีไม่ได้นะครับてはいけませんてはいけませんいけませんいけないนะครับ ไม่ได้การแล้วนะครับタバコを吸ってはいけませんタバコを吸ってはいけませんห้ามสูบบุหรี่นะครับ入ってはいけません入ってはいけませんห้ามเข้า 座ってはいけませんห้ามนั่ง食べてはいけません食べてはいけませんห้ามกินนะครับ นอกจากนี้นะครับ บทนี้ก็จะมีรูปเทอิมัสคราวที่แล้วเราเรียนรูปเทอิมัสอิมัสแปลว่าอยู่ใช่ไหมก็คือทำอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะบอกกว้างกว่านั้นก็คือทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรเอ้ยร้านนี้ขายอะไรนะครับ บริษัทนี้ผลิตอะไรอยู่ รวมทั้งบอกงานอาชีพใช่ไหมเราทำงานเป็นครูก็คือเราก็สอนอยู่นะครับ เราเป็นนักเรียนเราก็เรียนอยู่ทำงานอยู่働いています働いていますชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็ตามด้วยเด A 会社で働いています A 会社で働いています教えています教えています A 学校で教えています A 学校で教えていますเป็นนักเรียนใช่ไหมก็勉強しています勉強しています日本語を勉強していますตอนนี้อาจจะเรียนญี่ปุ่นอยู่นะครับ แต่ว่าอาชีพก็เป็นนักเรียนแล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว ก็เป็น日本語を勉強していますนอกจากนี้นะครับ รูปเทอิมัสเนี่ยจะเหมือน present perfect นะครับ ก็คือทำตั้งแต่อดีตส่งผลถึงปัจจุบันทำตั้งแต่อดีตส่งผลถึงปัจจุบัน ตอนนี้สถานะก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นมีสี่คำที่ใช้บ่อยๆนะครับ อย่างเช่นแต่งงาน เราจัดงานแต่งงานเมื่อสองปีที่แล้ว สถานะตอนนี้เป็นไงฮะ แต่งงานอยู่ ภาษาไทยคือแต่งงานแล้วใช่ไหม แต่งงานอยู่結婚しています結婚していますแต่ถ้าเปลี่ยนจากいますนะครับเป็นいませんมันจะแปลว่ายังนะครับ รูปเทอิมาเซนยังไม่ได้แต่งงาน結婚していません結婚していませんเติมมาดะเข้าไปก็ได้นะครับ มาดะยังมาดะ結婚していません結婚していますかはい結婚していますいえ結婚していません独身ですยังโสดยังโสดนะครับまだ昼ご飯を食べていませんまだ昼ご飯を食べていませんยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยまだしてないまだしてないいませんสามารถย่อเหลือいないแล้วก็ตัดอีออกได้อีกรอบนึงครับเหลือない食べてない食べてないしてないしてないยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำรูปないเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนอีกทีในบทที่สิบเจ็ดนะครับเป็นภาษาพูดก็จะย่อเหลือสั้นๆนะครับนอกจากแต่งงานแล้วก็มีอาศัยอยู่นะครับซึมิมัสก็เป็นซึนเดอิมัสเราย้ายเมื่อหลายปีก่อนตอนนี้สถานะอาศัยอยู่นะครับอาศัยอยู่ก็คือการเข้าไปเพราะฉะนั้นใช้ตัวช่วยนี้ถูกต้องนะครับバンコクに住んでいますバンコクに住んでいますไทนิซึนเดอิมัส นิฮอนนิซึนเดอิมัส อาศัยอยู่ต่อไป รู้จักนะครับ ชิริมัส ก็เป็นชิเตอิมัส ชิเตอิมัส ทานากะซังโอชิเตอิมัส รู้จักทานากะซังไง เพราะว่าเราเคยเจอกัน ช่วงก่อนนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้สถานะรู้จัก ฉันรู้นะครับ ชิเตอิมัส ชิกับซึเล็กนะครับ เป็นชิเตะนะครับ แต่ถ้าไม่รู้นะครับ คำนี้แทนที่จะผ่านว่าชิเตอิมาเซน ก็ต้องเป็นชิริมาเซน อันที่ไม่ถูกไม่ต้องจำ ชิริมาเซน ชิริมาเซน ไม่รู้ ชิริมาเซน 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 ไม่รู้ไม่เข้าใจเนาะใช้บ่อยนะครับ วาการิมาเซน วาการิมาเซน ชิริมาเซน หรือถ้าเป็นรูปไนก็คือชิราไนนะครับ เดี๋ยวจะเจอในบทที่สิบเจ็ด ชิราไน ชิราไน ชิราไนเซไก โลกที่ฉันไม่รู้นะครับ อีกคำหนึ่งที่อยู่ในเซตนี้นะครับ เซต present perfect เนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า มีหรือว่าถือ ถือแปลว่ามีในครอบครองใช่ไหมครับ เราถืออยู่ ถืออะไรนะฮะ ถือโมจิใช่ไหม ให้จำว่าถือโมจิก็เป็นโมเตอิมัส ซื้อรถหลายปีแล้ว ตอนนี้ฉันมีเป็นชื่อของฉัน คุรุมาโอโมเตอิมัส คุรุมาโอโมเตอิมัส ถือไงถือ แต่ถ้ารอเป็นมัจิมัส มัตเตะ มัตเตะ ชอตโตมัตเตะ อันนี้ถือโมจิ โมจิ โมเตอิมัส เพราะฉะนั้นศัพท์บทนี้นะครับ มีไม่เยอะก็จะเป็นเมื่อกี้นะครับ รู้จัก อาศัยอยู่ แต่งงานนะ ศัพท์เพิ่มก็จะมีโอคิมัส วางนะครับ โอคิมัส วาง มันมีโอคิมัส ตื่นกับวางใช่ไหม ตื่นนั้นอยู่กลุ่มสองนะครับ สกุริมัส สกุริมัส สร้างทำ บริษัทนี้ทำอะไรนะครับ ソフトを作っています。この会社はソフトを作っています。ทำซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์อยู่ ผลิตอยู่นะครับ 料理を作っています ทำอาหารอยู่ แต่เมื่อกี้บอกเป็นแบบกิจวัตรประจำวันเนี่ยนะครับ หรือร้านนี้ขายอะไรนะครับ お菓子を売っています。お菓子を売っています。ขายขนมนะครับ 売りますขาย 売っています。ศัพท์ใช้บ่อยก็จะมีต่อไปนะครับ เป็นชิเดียว ชิเดียว เอกสาร เซฮิน เซฮิน สินค้านะครับ เดงกิเซฮิน สินค้าเครื่องไฟฟ้านะครับ ยามาดาเดงกิ ร้าน ยามาดาเดงกินะครับ เบสโตเดงกิ บิกคาเมราเดงกิ ลงท้ายด้วยเดงกิก็จะเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ฟุกุ ฟุกุ เสื้อผ้า ร้านนี้ขายเสื้อผ้า ฟุกุโออุตเตอิมัส ฟุกุโออุตเตอิมัส ไฮชะ ไฮชะ ไฮชะนิอิกิมัสจะไปหาหมอฟันนะครับฮะอิชะอิชะหมอใช่ไหมฮะฟันไฮชะนะครับ 結婚していません結婚していませんเท่ากับ独身です独身ですยังไม่ได้แต่งงานก็ต้องโสดนะครับโสด และต่อไปบทที่สิบหกนะครับบทที่สิบหกก็จะเป็นรูปเทะพื้นฐานมันคืออะไรนะ การเชื่อมใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะบอกลำดับหนึ่ง สอง สามนะครับตอนเช้าเนี่ยฉันตื่นนอนนะครับอาบน้ำแล้วก็ไปเรียนนะครับไปบริษัท มา 朝起きてシャワーを浴びて会社へ行きます。もう一回。朝起きてシャワーを浴びて会社へ行きます。อันนี้ก็จะมีสามลำดับเลยนะครับตื่นนอนอาบน้ำไปบริษัทอาจจะบอกว่าตื่นกี่โมงก็ได้นะครับระบุเวลาใช้ตัวช่วยอะไรนะ นี่เก่งมากมีตัวเลขนะครับはちじに起きてシャワーを浴びて学校に行きましたแล้วก็ไปโรงเรียนนะครับ ถ้าเป็นประจำก็ must ไปทำไปแล้วก็ มาしたนะครับผ่านข้างหลังนะฮะ รูปเทะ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 นะครับบอกลำดับ อย่างเช่นขึ้นรถไฟต่อรถไฟใต้ดินอย่างนี้นะครับ ก็ใช้รูปนี้แหละ เมื่อวานนะอ่านหนังสือ ฟังเพลงแล้วก็นอน本を読んで音楽を聴いて寝ました。本を読んで音楽を聴いて寝ました。ไปโอซาก้าดูหนังช้อปปิ้ง大阪へ行って映画を見て買い物しました。大阪へ行って映画を見て買い物しました。บอกลำดับไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าหลังจากเราเติมเติมเทคาร่าเข้าไปคาร่าจากใช่ไหมหลังจากนะครับうちへ帰ってから晩ご飯を食べます。うちへ帰ってから晩ご飯を食べます。เทคาร่านะครับหลังจากกลับบ้านนะครับจะกินข้าวเย็นไม่แวะที่ไหนนะฮะ仕事が終わってから泳ぎに行きます。仕事が終わってから泳ぎに行きます。หลังจากงานเสร็จนะครับโอวาริมัสโอวัตเตคาระจะไปว่ายน้ำโนมินิอิกิมัสจะไปดริงนะครับไปดื่มโนมินิอิกิมัสโนนินิอิกิมาเซนกะ ไปดื่มด้วยกันไหมนะครับต่อไปในเรื่องของการใช้ adjective นะครับเข้ามาขยายนะครับเป็นภาคแสดงก็ใช้กับตัวช่วยกะ อย่างเช่นประธานนะครับหัวเรื่อง แล้วก็ใช้วะ แล้วก็คำนามกะบวก adjective ต่างๆนะครับอย่างเช่นโอซากาวะ食べ物が美味しいです。
โอซากะวะทาเบโมโนะกะโออิชิเดสหัวเรื่องคือโอซาก้าใช่ไหมครับ แต่อะไรที่อร่อยโอซาก้าหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นของกินนั่นเองโอซากะวะทาเบโมโนะกะโออิชิเดสนะครับ ใช้กะเข้ามาขยายนะครับ เป็นภาคแสดงของทำการอร่อยนั่นเองนะครับมาเรียซังวะคามิกะนากายเดสมาเรียซังวะคามิกะนากายเดสเพราะฉะนั้นพวกศัพท์คุณลักษณะต่างๆ ก็เพิ่มเข้ามานะครับคามิกะนากายคามิกะนากายผมยาวนะครับคามิกะมิจิไกคามิกะมิจิไกผมสั้นนะครับอัตมะอัตมามีหัวมีศีรษะดีนะครับอัตมะกะอีอัตมะกะอีหัวดีก็คือฉลาดนั่นเองอัตมะกะอิไตอัตมะกะอิไตอัตมะกะอิไตเข่าเข่าเข่ากะอีเขากะอีเขาอะไรมัสเขาอะไรมัสล้างหน้านะครับเขากะโอคีอันนี้คือหน้าบานแล้วนะหน้าใหญ่นะฮะเขาก็โอคีแต่ถ้าบอกว่าหน้ากว้างนะครับเขากะฮิโร่ก็คือเป็นที่รู้จักนะฮะเขากะฮิโร่เดสเมเมอันเนี้ยใช้ใหญ่เล็กได้นะครับ ตาโตตาตีเมกะโอคีเมกะจีไซครับมิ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 จมูกใช่ไหมมิมิกะโทยมิมิกะโทยหูมันไกลนะครับ ก็คือหู ได้ยินแบบไกลๆอ่ะ หูอะไร หูตึงถูกต้องฮานะ อะไรไว้ดมดอกไม้ จมูกใช่ไหมครับฮานะดอกไม้ฮานะจมูกนะครับฮานะกะทาไกฮานะกะทาไกจมูกสูงนะครับ จมูกโด่งนั่นเองฮานากาอิโอ้ยจมูกดีนะครับ ดมกลิ่นดีเป็นหมาเลย คุจิ คุจิ ปาก ฮะ เมื่อกี้ได้ไปแล้วนะครับ ไฮชะ ฮะ ฮะ ฟัน โอนาคะ ท้องที่เราเรียนไปใช่ไหมหิวข้าวนะครับ โอนาคะกะเฮตะหิวข้าว โอนาคะกะอิปไป อิ่มไป อิ่ม อิบไป อิ่มแล้วนะครับ อิ่มไป อิบไป โอนาคะ โอนาคะกะอิไตโอนาคะกะอิไตอาชิอาชิกะอิไตเห็นไหมใช้ก้าหมดเลยนะครับอาชิกะอิไตเจ็บขาอาชิกะนากายอาชิกะนากายขายาว ตัวสั้นก็คืออาชิกะมิจิไกใช่ไหมขาสั้นนะครับ แต่ถ้าทั้งตัวก็คือเซเซกะทาไกเซกะทาไกเซกะฮิกุยเซกะฮิกุยนะครับ ศัพท์บทนี้น่าสนใจเพราะใช้บ่อยนะครับสำหรับ verb ก็จะเป็น 乗ります ขึ้น ขึ้นเป็นการเข้าออกหรือผ่าน เป็นการขึ้นรถเข้ารถใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวช่วย นิโนบิตะขึ้น โนบิตะขึ้น ถือโนริสาหร่ายขึ้นไป เดนชานิโนริมัส เดนชานิโนริมัส บัสนิโนริมัส ทักชินิโนริมัส ได้หมดนะครับ ชินคันเซ็นนิโนริมัส โนบิตะขึ้น ซึนิโอลง เอาโนริสาหร่ายลงมาด้วย โอริมันลิลิเหมือนกัน โอริมัส ลงเป็นการเข้าออกหรือผ่าน ออกนะครับ เข้านี้ออก โอ ออกจากรถใช่ไหม บัสโอโอริมัส บัสโอโอริมัส แต่กระทำการพวกนี้นะครับ ในสถานที่ใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ บอกสถานที่ที่เกิดการกระทำแบบนี้ก็คือเดะ เราลงที่สถานีไหนก็เดะเข้าไปนะครับ โตเกียวเอกิเดะ เดนชาโอโอริมัส โตเกียวเอกิเดะเดนชาโอโอริมัส แต่ปกติเราจะละรถไฟไว้ไง ก็เหลือแค่ โตเกียวเอกิเดะโอริมัส โตเกียวเอกิเดะโนริมัส ขึ้นที่นี่ที่นั่นนะครับ เติมคาเอมัสที่แปลว่าเปลี่ยนเข้าไปนะครับ โนริคาเอมัส ก็จะเป็นการต่อรถนะครับ เหมือนเดิมก็ต้องใช้นี้นะครับ เดนชานิโนริคาเอมัส นั่งรถบัสเสร็จต่อรถไฟฟ้านะครับ ชาวาโออาบิมัส ชาวาโออาบิมัส อาบน้ำ อันนี้เป็นอาบน้ำฝักบัวนะครับ ชาวาโออาบิมัส อาบิมัสอยู่กลุ่ม สองนะครับ เก่งมาก มีให้จำไปแล้วนะครับ สำหรับกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่มีอีกสำนวนหนึ่งก็คือการเข้าอ่างนั่นเอง เข้าอ่างก็คืออาจจะไม่แช่ มันเป็นสำนวนแปลว่าอาบน้ำก็ได้นะครับ โอฟุโรนิไฮดิมัส โอฟุโรนิไฮดิมัส เข้าใช่ไหมไฮดิมัสนะครับ เข้ามหาลัย เข้าอ่าง ใช้ตัวช่วย นี้เก่งมาก แต่ถ้าเดมัสที่แปลว่าออกนะครับ ในสำนวนนี้ก็จะแปลว่าจบการศึกษาก็ได้ ไดกากุโอเดมัส ไดกากุโอ เดมัส นะครับ ศัพท์ที่น่าสนใจก็จะมีประมาณนี้ นอกจากนี้นะครับ รูปเทเซบอกแล้วเป็นรูปเชื่อม เพราะฉะนั้นทีมอื่นๆนะครับ นอกจาก verb ก็จะมี adjective อี adjective นะ คำนาม มันก็เชื่อมได้เหมือนกัน เฮ้ย คนเนี้ยยังหนุ่มแล้วก็แข็งแรงนะครับ วาใกล้ใช่ไหม วาใกล้หนุ่ม เปลี่ยน อี นะครับ adjective อี ผ่านที่ อี ก็เป็น คุเตะ วาใกล้ก็เป็น วากะคุเตะ เกงกิเดส วากะคุเตะ เกงกิเดส คุเตะ คุเตะ นะ เซมะคุเตะ คิตาไนเดส เซมะคุเตะ คิตาไนเดส ที่คนไทยชอบเล่นเซไมนะฮะ เซมะคุเตะก็คือแคบใช่ไหมครับ แล้วก็สกปรกอะห้องเนี้ยนะ ไม่ไหวนะฮะ เซมากุเตะเนี่ยนะฮะ ถ้าดีก็ใช้ย่อยผัน โยคุเตะ อาตมะกะโยคุเตะ โอโมชิโรอิเดส อาตมะกะโยคุเตะ โอโมชิโรอิเดส อืม เป็นคนหัวดี เป็นคนน่าสนใจนะครับ この店は美味しくて安いです。この店は美味しくて安いです。ร้านนี้อร่อยแล้วก็ถูก มันจะต้องไปในแค่ทางเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นรูปเชื่อม ดีก็ดีนะครับ เหมือนกัน ไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกัน แบบนี้นะ เมื่อกี้ adjective อีเนาะ กุเตะนะครับ adjective นะคำนามเติมเดะเข้าไป にじゅうごさいで独身です。にじゅうごさいで独身です。เขาอายุ ยี่สิบห้า และโสดนะครับ かわいそう。東京は賑やかで面白いです。東京は賑やかで面白いです。โตเกียวนะฮะ อุ้ยคึกคักแล้วก็น่าสนใจก็เติมเดะเข้าไปใช่ไหม เป็น adjective เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกนะครับ adjective อีกกับ adjective นะนะครับ และเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับこれで終わりましょう。お疲れ様でした。どうぞ頑張ってください。